เพื่อนยายถ่ายคลิปเมื่อกี้มองเห็นแรดิชนี่ <laughs> แรดิชตั้งแต่ปีที่แล้ว จะถอนไปตำแตงกิน จะกินตำแตงไม่ได้กินสักทีหนึ่งตำแตง นี่ อันนี้ <laughs> ตั้งแต่ปีที่แล้วนะมันมันหนาวมันไม่โต ค่อยดูก่อนถ้ามันอุ่นมันจะขึ้นไหมเนี่ย อันนี้ก็สลัดเห็นไหม ทนหนาวได้อยู่นะเนี่ย โอ้นี่อีกอันหนึ่งนี่นี่ มันไม่โตมันไม่มีหัว ดูก่อนถ้าอากาศมันอุ่นมันจะใหญ่ไหมมันเยอะนะเนี่ยเพราะว่าเมล็ดยายเอามาโรยไว้ เมล็ด เมล็ดเราเอง ตอนนั้นที่ยายถอนหญ้าออกยายก็เลยมาโรยโอ้ยนี่หญ้าขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวค่อยมาถอนหญ้า โอ้โหดินแห้งแล้งมากเลยเพื่อนๆเอ้ย ฝนไม่ตก ไม่รู้จะกินผักอะไร ถอนเอาผักพวกนี้แหละไปกิน ลำบากเนาะอยู่มาอยู่แบบอยู่ชนบทอยู่ไกล หาผักสดๆกินยาก คนเขาอยู่ในเมืองเขาก็ เดินไปซื้อเอาแป๊บๆ เฮ้ยอันนี้จะออกดอกแล้วนี่เพื่อนๆนี่ใกล้แล้ว <laughs> เด็ดยอดมันไปกิน อันนี้ก็อันนี้อร่อยกว่าไอ้ต้นแก่นะ นี่ อืม เนี่ยนะคะอลังการงานช้างมากเลย <laughs> แตงลูกหนึ่งตำได้สามรอบ นี่เมื่อวานเมื่อวานตำไปรอบหนึ่งกินกับหนังหมูทอด วันนี้ตำไปอีก นิดหนึ่งกินกับหมูกรอบ กับน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มแจ่วนี่ มาเพื่อนๆ น้ำลายไหลแล้วไปเดี๋ยวพาไปกินในสวนดีกว่าอากาศดีๆกินเสร็จก็ลุยสวนเลย กินในบ้านเดี๋ยวขี้เกียจต้องไปกินในสวนกินเสร็จลงมือทำงานเนาะโอ้ยเพื่อนๆเอ้ยนี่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  สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆมากินข้าวกัน โอ้ย นี่หมูกรอบ อืมมาเด้อ อืม อร่อย ใหญ่ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า แต่มันส่อง จะทำให้มันเรียบร้อยแล้วก่อนยายจะเอา เวลาถ่ายคลิปนะ เราจะเอาเอ่อ ร่มมาบังแดดไว้เนาะ มันไม่ร้อนหรอก แต่ว่ามันมันส่องมันส่องมันมองไม่เห็น มา <laughs> ยายไปเอาผ้ามาปิดข้างบนโอ๊ยเดินไปเอาผ้าโอ้ ไม่รู้เอากระดาษ เช็ดมือไปไว้ตรงไหนโอ้ ขอกินช้อนแล้วกันกินไม่ถนัดเท่าไหร่เลยยังไม่ ยังไม่สตูดิโอยังไม่เรียบร้อย <laughs> สตูดิโอ หอมแดง ต้องรีบต้องรีบใช้งานก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวผักเต็มใช้ไม่ได้ อืม เดี๋ยวจะลองเอาไปคั่นส้มผักดูเนี่ย เอาไปแกงอ่อมอร่อย ยายเริ่มถอนออกแล้ว เพราะว่า มันเกะกะสตรอเบอรี่ หน้าร้อนแล้ว เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกไว้ในบ้านผัก เนี่ยปลูกไว้ในนี้ เสียงข้างบ้านพรวนดินละ ยายพรวนตอนเช้า ยังไม่เสร็จหรอกเดี๋ยว บ่ายๆแฟนยายมาลง พรวนต่อ ข้างบ้านก็พรวนแล้ว อากาศมันดีเขาเริ่มลงสวนกัน อันนี้ก็เดินจนแข้งหมดแล้วยายก็จะพรวน แล้วก็เอาดินดีๆมาใส่ เอาดินเอาดินเอาปุ๋ยหมักมาใส่ เราจะลองเอามะระมาปลูก แต่มันต้องใช้เนื้อที่เยอะเนาะมะระมะระแตงอะไรอย่างเงี้ย อืม เจริญอาหารที่ใช่ใหญ่ อืม ปะปะแค่นี้ละ ได้เวลาไลฟ์สดแล้วคุยกันสัก สิบนาที ก่อนทำงาน ไปครับ เดี๋ยวไลฟ์สดก่อน บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเลอรสสองละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อย ยายไม่บังคับนะคะเอออยู่ที่ความพอใจของคนความพอใจของ เอฟ ซี ใครสนใจก็ ทักแชทอ่ายายจะบอกอีกทีหนึ่งว่า ยายไม่ใช่แบบว่าขายของเป็นอาชีพเนาะเพื่อนๆยายก็มาขายแบบนี่แหละอย่างที่เห็นเห็นอยากให้ เอฟ ซี ลองชิมอยากให้ เอฟ ซี ลองชิม คือบางบางทีอาจจะช้าหน่อยนะทักมา ทักมาอ่า ยายยายอาจจะยังไม่ได้อ่านอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อยู่ในสวนเนาะคือเราไม่ได้ขายของเป็นอาชีพถ้าคนที่เขาขายของเป็นอาชีพเขาก็จะนั่งอยู่ตรงจอคอม รอรอรับรอรอแชทลูกค้าใช่ไหมอืมนั่นแหละ เหมือนกับว่าทักไปในไลน์ก็บางทีลูกชายใหญ่ก็ทำงานทำงานสวนทำงานไร่เหมือนยายนี่แหละเนาะเออก็เข้าใจเนาะใจเย็นๆหน่อยเนาะเออนั่นแหละยายมาอธิบายให้ฟังนิดนึง บางทีอาจจะ ไม่เข้าใจ เนาะเราก็มาคือ ยายไม่ได้ขายของเป็นอาชีพเนาะเข้าใจอยู่ก็แค่มาเสริมเสริมมาอยากให้ เอฟ ซี ลองได้ชิมก็แค่นั้นแหละ เนาะ ก็เออบางคนก็ มีก็มีอยู่นะมันก็มีอยู่แบบคนทักมา บอกเอาก๋วยเตี๋ยวสิบห่อ เอ่อ ขอบัญชีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เวลายายอยู่นี่บางทีก็เขาทักมาตอนยายนอนอยู่เนาะเวลามันห่างกันหกชั่วโมงเออ พอสักเอ่อ สามสี่ชั่วโมงผ่านไปยายมาเห็นคอมเมนต์ยายมาเห็นคอมเมนต์ก็ เขาบอกว่าซื้อเจ้าอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละยายบางทีคือเราส่งราคาไปให้เขาดูแล้วเขาดูราคาแล้วเขาก็เออจะซื้อ เนี่ยขอบัญชีหน่อยอะไรเงี้ยยายไม่ได้ตอบก็ พอยายให้เลขบัญชีไปก็บอกว่าซื้อเจ้าอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละ งั้นก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่ายายก็จะมาอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังอยู่ตรงนี้ว่า ถ้าใครสั่งก็ถ้ายังไม่เห็นตอบก็ <laughs> รอหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะอืม ไป <laughs> คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะไป